เอาไปหื้อเจ้า เจ้า สู้ๆ เจ้า
นะคะ เป็นกำลังใจนะคะ
อ้าว นั่นเนี่ย ผู้จัดการไฟฟ้าจากแม่จัน พรรคพวกมาช่วยกันครับ อันนี้ทีมกรุงศรี สีเหลืองๆ มีกรุงศรี
หัวล่ำไป
หลังนี้นะครับ พยาย
เอาหัวล่ำไปพ่นก่อน ฮักเขาบ่ได้แหละ
ระวังเหล็กเนอะ เหยียบไปเลยนะ
มันบ่มีใครอยู่ เออ แล้วแต่ เออ ไว้
เนี่ย ไก่เจี้ย 60 ปลายเลยเตี้ย
ผมงามครับ
เออ ย้าย
เดี๋ยวเข้ามาหน่อย เข้ามาหน่อย
วางข้างกันเลยครับ สู้ๆ เลยตา ถึงแล้วก็ต้มไก่หั้น